ชมพู่ อารยาพูดแล้วรับขวัญหลานน้องเอลิเชีย ลูกสาวคนแรกของสะใภ้เล็กแพทริเซียกูด เรียกได้ว่าเปิดตัวไปกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานแถลงที่แถลงข่าวลือภาพยนตร์นั้น ก็เรื่องราวนักร้องคู่กับที่ได้ใกล้ที่จะศิลปินใจใจจบความสัมพันธ์ แต่ก่อนจะเจอกันเหตุการณ์ที่ทำให้กลายเป็นโอกาสที่กลับไปแก้ไขในผิดพลาดในชีวิตที่คู่นั่นเองการครบรอบกู้ขอบความรักในอันกับครอบครัวสมหวังหรือว่าไม่ต้องติดตามนำโดยแสดงชันนี่วันเป็นแมนด้าและกับนางเอกซุปตาแม่ลูกสามอย่างชมพู่ อารยา และเข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ งานนี้ชมพู่ก็ยังเผยถึงว่าสำ สำหรับอย่างวันคล้ายวันเกิดของครบรอบ สี่สิบสอง ปีในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกหก โดยเจ้าตัวก็เผยว่าปีนี้มีแผนว่าจะทำบุญที่บ้าน รวมไปถึงเดินทางไปทำบุญในต่างจังหวัดด้วย ได้ไม่คาดหวังที่จังหวัดที่รองในโต๊ะนั่นเองพร้อมกับของขวัญจากสามีน็อตวิสรุตที่แฟนๆต่างคาดว่าอาจจะเป็นสะใภ้แต่แม่ชมบอกว่าไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้น เดียวกันกับบรรยากาศมีลูกเดินต้อยๆ เมื่อสองคนก็ยังไม่มีแผนในตอนนี้ เพราะว่าโตขึ้นแถมก็ยังเป็นแม่คนแล้วแต่วันวันเกิดอยากจะให้ง่ายๆมากกว่า และส่วนของขวัญการ์ดนั้นอวยพรวันเกิดจากลูกๆแล้วทั้งที่หนักจะมีให้ทุกช่วงโอกาสสำคัญ และแม่ก็ชอบปล่อยปากนี้ที่ไม่รู้ว่าจะที่ไหนนะแต่ก็ปกติไม่มีให้แต่ของขวัญจากคือลูกการ์ดที่เต็มความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้ในฐานะแม่ แม่ก็ยังไม่มีของขวัญให้ตัวเอง และก็ไม่ลืมก็ไม่ลืมที่รับขวัญหลานน้องเอลิเชีย ลูกสาวคนเล็กน้องสะใภ้เล็กนั่นเอง แพทริเซียกูดนั้นในฐานะสะใภ้ใหญ่ยอมรับว่าจัดให้เป็นที่เรียบร้อย แต่ส่วนจะเป็นอะไรก็ต้องมีมูลค่าขนาดไหน แต่แม่ชมก็ขอตอบย้ำว่าเป็นการ์ดที่ตามธรรมธรรมเนียม